โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็เขาไม่อยู่เราก็ต้องเอาคิวฟรีไว้ก่อนเนาะ ซ้ายมือผมมีครับ เฮ้ย โอ้โห เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยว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  เออยิงสับครับยิงสับ เออ เอาเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน เออ โอเค เรียบร้อยโกดังครับ อุ้ยชุบหลบดิจิตอลหลังผมก็มีอ่ะ โอ้ เอ้าเฮ้ยผมได้คิวเฉยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยชุบ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคสองคิวครับอือหือ หน้าหน้าหน้าผมมีครับ เจ็บไปดิเอ้ยตายตายต่อไปดิ เฮ้ยหลังผม อุ้ย อืมเป็นไงท่านผู้ชมปั๊บปั๊บปั๊บอืมเอาเรียบร้อย เออเอาเอาเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เพื่อน ในโกดังมีครับอืมหลังผม เรียบร้อยงงไปดิงงไปดิงงไปดิ เออ เฮ้ยเพื่อนเขาตายปะวะเมื่อกี้ เอาเขาไม่ตายนี่มาเออ เออเรียบร้อยครับแล้วเราก็เดินหนี วิชาวิชานินจาวิชานินจา โอเคโกดังผมมีครับ โอ้โหเรารอดมาได้ยังไงวะเนี่ย ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน บ้องทีเกล โอ้โห what โอ้โหโกดังครับ ชุบปั๊บ โอ้โหท่านผู้ชมผมจะหมุนตัวยิง โอ้โหอ้าวเฮ้ยเขาไม่ตายได้ไงวะเนี่ยเรียบร้อย มาดิมาดิก็มา อุ้ยไม่โดน เอ็งคงจะแค้นผมสินะโอ้โห ไวโอ้ยโอ้โห เออไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน บอกเลยว่าไม่ต้องเดินผมจะหาจังหวะสวยๆในการหมุนยิงหน่อยท่านผู้ชม โอ้กระโดดยิงก็เอ้ยกระโดดยิงก็โหดอยู่โกดังครับ อืมไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยครับสับหายอย่างไว อ้าวเฮ้ยกระสุนปืนดีด อ่าเรียบร้อย เฮ้ยชุบ เออ เออเฮ้อเรียบร้อยไป ปั๊บ อืมล้มเรียบร้อย เรียบร้อยหลังผม ขวามือครับ อุ้ย โอ้โห ไม่ตาย เรียบร้อย โกดังครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆละ แปลกๆละ โอ้โห ผมว่าโคตร โคตรสุดเลยท่านผู้ชม ฮึ โอ้โห เป็นไง เป็นไง อือหือ ยิงหาอย่างไว ป๊าบ กระโดด หมุนตัว รอจังหวะยิง หมดยัง กระสุนหมดยัง เออ เป็นไงเพื่อนงงดิ เออ เรียบร้อย เออ งงไปดิ เอางงไปดิ โอ้ย เวรกรรม อืดแท้ หายไปหนึ่งครับ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ต้องกระโดดเยอะ อืม หมุนยิ่ง หมุนยิ่ง ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ผมเจอแล้วซ้ายมือหนึ่งคน เฮ้ย นี่เขาคิดอะไรของเขาครับเนี่ย หืม หืม เออ เองคิดอะไรของเองเนี่ยเพื่อน อ้าว เฮ้อ หลังเหรอ เฮ้อ อะไรอะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยตรงนู้นไปเลยก็ได้ครับ โอเค มาเอาคนนี้เลย เมื่อกี้ เอ้ย เจ็บผมตายครับ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเรื่องจัดๆอะครับ คนเดียวก็ห้าคิวแล้วท่านผู้ชม สุดจัดประหลัดบอก เมื่อกี้บ้านบ้านบ้านคู่สองคนครับ ไม่ไหวแล้วอย่างนั้นก็บุกเลยละกัน หน้าผมครับ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง อย่ามองหน้าเว้ย อยู่ไหนอีก ตายไป ตายต่อไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเว้ย เอาเว้ย ยี่สิบห้าคิว ท่านผู้ชมท่องเอาไว้ นักรบนินจาขวามือผมเห็น โอ้ ตรงนี้ก็มีครับ อุ้ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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  อืม เรียบร้อย หนึ่งคิว เขาไม่ออกครับ เขาเปลี่ยนกระสุน อ่า เขาตายแล้วนี่หว่า ไม่ได้เปลี่ยนกระสุน อืม เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ สวยเพื่อน
ทีมของคุณ
รอบนี้เราไปไหนดีวะท่านผู้ชม บุกบ้านคู่ป่ะ บ้านคู่ครับ บ้านคู่ โอ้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 โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายไปหนึ่งครับ เจ็บอีกหนึ่ง โอ้ เข้าหัวก่อน เจ็บไปดิ เอ้า เราก็เจ็บว่ะ ก็มาดิครับ ตายคู่ไปดิครับ ท่านผู้ชม เอ้ย เออเฮ้ย เกือบแล้วเว้ย ไปเพื่อนไป อ้าว เฮ้ย ตรงนู้นเยอะเลยเพื่อน นายพาผมมาตายปะเนี่ยเพื่อน หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ เจ็บอีกหนึ่งครับ เพื่อนระวังซ้ายมือเพื่อน โอ้ย เล่นซะเกือบตายเลย โอเคสวยเพื่อน หืม โอ้โหผมยิงลมท่านผู้ชม ผมเนียนอยู่ท่านผู้ชมผมเนียนอยู่ครับ ตายไปหนึ่ง นายต่อไป เอ้ย เฮ้ยชุบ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 เอ้ยโดนข้างบนยิงสวยเพื่อน เอ้ย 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 เอ้ยอ้าวเวรกรรม โอ้โหไม่รอดครับ โอ้โอ้มาแล้วหนึ่งคน หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ ตายไปครับ อยู่ไหนอีก my friend เฮ้ย เอ้าสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อีกคิวเดียวอีกคิวเดียวผมครบยี่สิบคิวท่านผู้ชมไม่เอาละยี่สิบห้าคิว โอเคตายไปครับเฮ้ย ฮึอะไรครับเนี่ยอือหือโอ้โหเรียบร้อยเลยเรา เขาจะบุกอีกปะวะ เออเข้าหัวไปดิ เอาเลือดลดอีกเรา ไม่คุ้มเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ยซวยอีกผม โอเคเข้าหัวครับ อุ้ยเอ้าผมโดนตรงไหนวะเนี่ย เกมสุดท้ายแล้วเพื่อนบุกกันเป้าเก้าเก้าครับ โอ้โหย อ้าว อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยชุบโอ้เลือดไม่ลดครับเลือดไม่ลด เจ็บไปหนึ่งตายไปดิ เอ้ย เอ้ย โอเคเรียบร้อย งงงงไปดิงงไปดิ เฮ้ย เอ้าเรียบร้อยตาย เอ้ยชุบ เฮ้ยจะ โอ้โหเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นไงบ้างครับผมกับสไนเก็บเสียง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง สำหรับสไนเก็บเสียงก็บอกนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับให้ตายเถอะมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงๆครับว่าไม่ชอบยังไงนะอันนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับยังมีท่านผู้ชมคนไหนบ้างครับที่ยังเล่นสไนเก็บเสียงกันอยู่คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ